สวัสดีคนกันด้วยครับอยู่กับช่องโซดี้07และนี่คือผมนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Cry of Fear แล้วใน part ที่ 5 แล้วนะครับ ซึ่งก็จุด save จากคราวที่แล้วนะ ก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมผมเปิด มาตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าไม่ได้เปิดหน้าเมนู เพราะผมเล่นต่อจากเมื่อกี้นะครับผมก็อัดต่อเลยนะครับ ก็คือวันที่ 11 นะครับตอนนี้อัด4คลิปแล้ว2 3 4 5นะครับผมวันเดียวกันเลย <laughs> Cry of Fear นะครับ อัดวันที่ 11 มิถุนาวันนี้นะครับ แต่จะลงเมื่อไหร่ก็อีกทีหนึ่งอุ้ยเชี่ยอะไรวะเปิดมาก็เอาอีกแล้วอ่ะ อ๋อนู่นอยู่นู่นอยู่นู่น Sniper rifle ไอ้ coming เชี่ยอะไร อย่ามาทำห้าวไอ้เด็กเวร แม่งยิงอย่างนั้นอะยิงไม่หยุดอะ ยิงแม่งอยู่อย่างนั้นอะฮึบโดดโอเค นี่เราอยู่บนชั้นดาดฟ้านะครับ ที่เขาบอกว่ามีคนทักมาว่าฉันอยู่บนหลังคานะครับ แล้วก็ขึ้นมาละ ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลเอ้ยมีเสียงอะไรวะ โอ้ยเด็กน้อยเด็กน้อย สักนัดไป สักนัดไปไอสัตว์ อ๋อมีพ่ออยู่นู้นด้วยนะครับพ่ออยู่นู้นนะพ่อโอ้พ่อสวัสดีครับ ยิงแม่งพ่อตกเตียงไอสัตว์ <laughs> พ่อตกเตียง มาลงมาอย่างงามๆคือลูกซองไม่ดีกว่านะครับกระสุนปืนสั้นเราหมดละ นี่ไงไอสัตว์อย่า reload เช็คไว้นะครับ โอเคเคลียร์นะไม่มีของ เดี๋ยวนึกว่าจะมีของ drop ปุ๊บโดดโอเคถึงโอ้ยกระสุนลูกซองสวยกระสุนปืนสั้นโอ้สวย โอเค ทำไมอ๋อสล็อต3ไม่มี มา เกมนี้ผมบอกแล้วครับผมเรามีช่องเก็บของแค่นี้จริงๆนะครับเนี่ยเรามีแค่1 2 3 4 5 6 7เนี่ยผมมีแค่6ช่องนะครับเหมือน Resident Evil อะครับผมไม่ต้องแปลกใจเลย <laughs> นะฮะโอเคเขาก็เดินตรงนี้นะตกไปตายนะครับ ปุ๊บอุ้ย นี่ไงโดดแม่งโอเคขึ้นไป ตรงนี้ที่สูงๆเราจะประมาณนะฮะค่อยๆเดิน โอเค ไปต่อไปต่อบันไดโอเค ปึ๊บ อุ้ยอาคาซีนโอเค
What the?
อะไรอะ
Sophie?
โซฟีเห รอ
What the hell are you doing here?
มาทำอะไรที่นี่เนี่ย
Oh, hi, Simon.
อ๋อสวัสดีไซมอน
What?
อะทำไมอะไร
I
ผมไม่เข้าใจ
don't understand anything now.
โอ้ยผมไม่เข้าใจอะไรแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
What is it that you don't understand?
อะไรที่เธอไม่เข้าใจล่ะคุณคิดว่าไงล่ะ
What do you think? The whole fucking city is crawling with
ไอ้เมืองทั้งเมืองเนี่ยมันมีแต่สัตว์ประหลาด
monsters, and
และผมก็เพิ่งจะ
I'm just... I mean, suddenly you just turn up on these rooftops?
ผมหมายถึง ทำไมคุณถึงมาที่ rooftop ล่ะทำไมถึงมา บน ดาดฟ้าล่ะ
What are you doing here?
คุณมาทำอะไรที่เนี่ย
Are you hurt?
คุณเจ็บตัวป่ะเนี่ย
Oh, monsters?
สัตว์ประหลาดเหรอ ไซมอน
Simon, you're scaring me.
นายทำให้ฉันกลัวเนี่ย
Scaring?
กลัวงั้นเหรอ
What the fuck? This is just sick.
เหี้ย อะไรฮะ นี่มันบ้าไปแล้ว
Well,
โอ้บางทีก็
maybe it's just...
บางทีผมอาจจะ น่าไซมอนมึงนะ
Let's talk about something else.
มาคุยกันสักหน่อยดี กว่า
How have you been?
เป็นไงบ้างอะช่วงนี้
I don't know.
ไม่รู้สิ
I'm just
ผม
confused.
สับสนมั้ง
You?
แล้วคุณล่ะ
Not too bad, thank you.
ก็ไม่แย่เท่าไหร่นะ ขอบคุณ ตอนนี้ดีขึ้นแล้วแหละ
Better now that you're here.
เมื่อเธออยู่นี่ โอ้
Yeah.
ผมก็ดีใจที่คุณอยู่ที่ นี่ด้วยนะโซ
I'm glad you're here too, Sophie.
ฟี
I've been alone all this time.
ผมอยู่คนเดียวมาตลอดเลย ที่ผ่านมา
I see.
ฉัน เข้าใจ
Seems tough.
มันจะเป็นงั้นสินะ
But what about yourself?
แล้วคุณเนี่ย
Why are you here?
ทำไมคุณอยู่ที่เนี่ย
Are you hiding up here from those things?
คุณ
No,
หลบซ่อนตัวจากพวกนั้นหรือ เปล่า
I really don't understand what you're talking about.
ไม่ ฉันไม่ เข้าใจแล้วว่าคุณพูดเรื่องอะไรอ่ะ
I'm just thinking.
ฉันแค่คิดอ่ะ กำลังคิดอยู่
Thinking.
คิดงั้นเหรอ
Yeah, I've been doing a lot of that too.
ก็มีหลายอย่างที่ต้องทำนะ
Do you remember how you got here?
คุณจำได้ไหมว่าคุณมาที่นี่ได้ไงอ่ะ
I don't know.
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
No, because
โอ้อาจเป็น เพราะว่า
I woke up myself, but it wasn't an alley and...
ผมปลุกตัวเองขึ้น มาแล้วผมก็มาโผล่ในเมืองเนี้ย
Wait, I can probably show you.
เดี๋ยวนะบางทีผมอาจจะแสดงให้คุณดูได้
No, hush, Simon.
ว่าไม่ต้องหน้าไซ มอน
Can't we just sit here for a while?
นั่งคุยสักพักได้ไหม
Oh. Yeah.
โอ้ได้
Sure.
ได้สิ เจอแฟนเรานะครับ น่าจะเป็นแฟนไซมอนนะ เพราะเขาดูสนิทสนมกันมากเลย
Do you want to know something?
อยากจะรู้อะไรบางอย่างไหม
Yes.
เอาดิ
Yes, I do.
แย่แน่นอน
I want to know just what in the fuck is going on here.
ฉันอยากจะรู้ว่ามันเกิดหาอะไรขึ้น
Is it about that doctor guy
และไอ้หมอคนนั้น
in the gas mask?
ที่ใส่หน้ากากกันแก๊ส
Doctor?
หมอเหรอ
Simon, please.
โอ้ไซมอนไม่เอาน่ะ
No, I mean about school.
ไม่ ฉันหมายถึงโรงเรียนน่ะ
Oh. Yeah.
เหรอ
What?
อะไรล่ะ
Well,
ก็
I don't know if you knew,
ฉันไม่รู้ว่าถ้าฉัน
but I always had a hard time at school.
รู้ ว่า แต่ฉันก็คิดมาตลอดเลยเวลาอยู่ที่โรงเรียน
You were
นาย ก็
pretty much the only guy who was kind to me.
เป็นคนคนเดียวที่ใจดีกับฉันมาก
I never said it, but
ฉันไม่เคยบอกเลย แต่
I really want to thank you for making my life a little bit more bearable.
ฉัน จะขอบคุณนายจริงๆ นะที่ทำให้ชีวิต ฉันดีอย่างนี้ ดูมีชีวิตชีวา ขึ้นมาหน่อยนะไซมอน
You're a cute guy, Simon.
นายเป็นเด็กดีนะไซมอน น่ารักมากเลย
Yeah.
แน่นอน
Yeah, you did have it pretty rough.
แย่ ผมก็ดีใจที่ทำให้คุณดีขึ้น
Thank you.
ขอบคุณ
Yeah.
แย่ ใช่
I guess
ผม คิดว่า
I helped you because I liked you.
ผมช่วยคุณว่าเพราะผมชอบคุณนะ
You were one of the prettiest girls at school and
คุณเป็น ผู้หญิงคนเดียวที่ในโรงเรียนที่ผมไม่รู้สิ
I don't know, I
ผมก็แค่
guess I wanted to protect you.
ผมคิดว่าผมแค่อยากจะปกป้องคุณแค่นั้น น่ะ
I don't love you, but I think I could if we got to know each other better.
ผมไม่ได้รักคุณนะ แต่ ผมคิดว่าคนอื่นมัน ก็ไม่ได้ดีไปนะ
You're so beautiful, Sophie.
คุณสวยนะโซฟี
Why haven't you said anything?
ทำไมไม่พูดอะไรมา อย่างอื่น อีกอะ
I never had the courage.
ผม ไม่มีความกล้านะผมหมายถึง
I mean, I wasn't exactly the toughest kid in school, was I?
ผมไม่ใช่เด็กที่แบบว่าเก่งที่สุดใน โรงเรียนหรืออะไรประมาณ
But now we're here alone, I
เนี้ย เพราะว่าผมอยู่คนเดียวนะ
feel
แล้วผมรู้สึกแข็งแกร่งขึ้น
stronger.
ไซมอน
I've always liked you, Sophie.
ผมชอบคุณมาตลอดเลยนะโซฟี
Oh, Simon, I don't know what to say.
โอ้ไซ มอน ฉันไม่รู้ว่าจะพูดว่าไงดี
I always liked you too,
ผมก็ชอบฉันก็ชอบเธอมาตลอด
but
เหมือนกันนะไซมอน
not in that way. I always thought that you were just a friend,
แต่ไม่ใช่อย่าง นี้ ฉันคิดว่านาย เป็นเพื่อนมาตลอด
nothing more. I'm sorry.
<laughs> ไม่มีอะไรมากกว่านั้นขอโทษ
Oh.
Mm.
เป็นได้แค่เพื่อน น้ำตาไหล
But
แต่
shit.
โถ่เว้ย
Damn, so much stuff has happened lately.
โอ้ย แม่งเอ้ย ที่มันเกิดมาตลอดนี่
All this craziness, the darkness and the monsters.
ความบ้าคลั่งนี่ความมืดสัตว์ประหลาดนั่น
I think I'm going crazy.
ผมคิดว่าผมจะเป็นบ้าไปแน่ๆเลย
I'm so glad I found you.
ผมดีใจที่เจอคุณนะ
I know. A lot of things have been going on lately.
โอ้ฉันรู้หลายอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก
Yeah, really.
ซึ้งจริงๆเลย
On me, by the way?
Yeah, I wanted to talk to you. To get away from it all.
Oh, but what? Out here?
No, away from everything. Away from all this.
What do you mean?
You know full well what I mean.
Wait a sec. You mean all... No! No, no, no!
เหมือนเธอเครียดนะเธอก็เลยโดดไปฆ่าตัวตายทำไมเธอถึงทำอย่างนี้ นี่อะไรวะเนี่ยโอ้จู่ๆก็โดดตึกนะเหมือนเรียนเครียดแล้วก็ฆ่าตัวตายนะครับเอาพ่อมาแล้วเอาพ่อมาแล้ว โอ้ลอยมาแล้วพ่อมึง เนาะ ใครทำให้เธอเป็นอย่างนี้เนี่ย ทำไม กูจะฆ่ามึง เราสามารถเลือกที่จะหนีหรือว่าสู้ก็ได้นะแต่เราก็สู้ดีกว่าข้ามทิ้งไปเลย ตาย ไปสู่สุคตินะโซฟี่
Sophie.
Simon, let me go.
I love you, Sophie.
I have to leave. Please.
I fucking love you.
Just let me go, Simon.
Surprise, motherfucker.